ในอังคุตระนิกายสัตการนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่าพิกขุทั้งหลายอุบาสกผู้ถึงพ้อมด้วยธรรมเจประกาศนี่นะยอมเถึงงวามเสื่อมอุบาสกผู้ให่เถึงพ้อมได้ธรรมเจประกาศนี้เสื่อมเหพระภูมีพระภาคเจ้าตรัสแต่อุบาสกก็ตามคอยห้ว่าแม่แต่อุบาสิกาคือผู้หญิงนี่นะคันประกอบได้ธรรมแบบนี้ก็เสื่อมเมื่นกันธรรมเจประกาศมีอย่างแดหนึ่ง และเลยการเยี่ยมเยียนพระภิขุบ่บมันเข้าหาพระสงฆ์ข้าเจ้านี่เป็นธรรมข้อที่หนึ่งอันเป็นเหตุให้อุบาสศอุบาสิกานี้ซึ่งทได้รือเ่าโดนปัไรก็บ,บ่เข้าไปหาพระสงฆ์ข้าเจ้าเลยบ่เข้าไปใกล้เลยเมื่อบ่เข้าไปใกล้กุศลกร,ระทที่แทนที่มันจะเกิดขึ้นจากการได้เห็นเม่นบ่สมณนานันจะทัศนังเอตมังคลาะมุตตังุทธเจ้าบอกว่า แม้แต่การเห็นนี่ก็เสื่อมแนละ้วก็ส่วนจะเกิดขึ้นจากการเห็นกระเสื่อมบบต้องว่าถึงอย่างอื่นเลยแม่นบ่ไปเลยบอกมานี่เป็นทมข้อที่หนึ่งเลยบอกขาดการเยี่ยมเยียนพิขุคือบ่เข้าออไปหาพระสงฆ์พระเจ้านั่นเองสองละเลยการฟังธรรมละเลยการฟังธรรมบ่ฟังธรรมเมื่อบบฟังธรรมเป็น,นังไ๋จิตใจมันลืม เริ่มชึกอากุศลกุ้มลุมเลยคืออาจารย์ขันมันเบาสะวงเนาะเวลาความโลภเกิดขึ้นมันก็เบาโทษของความโลภเห็นบ่เวลาความโกรธเกิดขึ้นอาจารย์มันก็เบาโทษของความโกรธเวลาความหลงเกิดขึ้นความมัวเมาเกิดขึ้นมันก็เบาโทษของสิ่งนั้นจะเป็นเหตุใเทาได้สติขึ้นมาโอ้เขากำลังเหตุอยู่ได้นี่เหตุโทษอยู่ไหนเขาจะเสื่อมเลยเห็นบ่แต่ถ้าหากบ่ฟังธรรมดิละเลยการฟังธรรมก็จะเป็นเหตุให้เสื่อม อาตมาเลยได้เล nh ่าเรื่องของการตีกล่องให้พระสงฆ์สมเีและก็ญาโยงฟังเรื่อยๆในสมัยก่อนพอตู้เบิ่นอยากสอนหลานเพิ่นก็เลยเอิ้นหลานมาท้าวเอ้ยพวกเจ้าหู้บอเป็นอย่างเพิ่นจึงตีกล่อง่า่นเป็นอย่างญาครูอยู่วัดยังตีกล่องไอหลานซ้ายก็สิตอบยาหยงเนาะ เพื่อนอยากกินข้าวพอตุวะสักยังครูอยากกินข้าวล้วตีโกพิดบอกไม่ออกเพื่อนตอบพิดบ,บอกบอก่พิดดอกกเทึกนั่นแหละเนาะพอตุก็เลยสอนลานมาท้าวเอ้ยที่เรานิีทานสุฟังเด้อว่าสักนับจังนี้กลับไปสองพันหารยกว่าปีมีอาจารย์ผู้สลาดอยู่ผู้นึงอาจารย์องนี้เนี่ยเพิ่นเก่งในเวทมนต์สามารถปราบหยัก์หด้ สมัยนั้นนะ่ะมียักษ์ออกมาอารวาดขเคนข้าปรสาชสชนจับประชาชนไปกินเฮ็ุความเดือดเท่านห้เกิดขึ้นกับปรสาชาชนเพิ่นวาเพิ่นเราสุลานเพิ่นฟังกันนะอาจารย์โค์นั่นก็เลยไปปราบยักษ์ตัวนั้นแล้วได้เอายักษ์ตัวนั้นเป็นมัดใส่กับภูเขาใหญ่ภูเขาหินใส่หอกอันนึงแทงเข้าไปที่หน้าเอ,อของยักษ์ตัวนั้นแต่ว่าหอกตัวนี้นี่นะ ถ้าหากมาบ่ได้ยินบอได้ยินเสียงกล่องนะเมื่อบ่มีเสียงกล่องดังขึ้นมันจะถอนออกไปเลย,เลยั่นถอนออกไปเรย,ย่อยได้ยินเสียงกล่องขึ้นมายามไหเสียงกล่องดังขึ้นมาไหน,นหอกตัวนี้มันจะทางเข้าทางเข้าทางเข้าเฮ็ดให้ยักอะไนะออกไปอาราวาสบ่ได้คันเสียงกล่องบ่ดังนี่นะมันจะถอนออกถอนออกยักกลับไปอาราวา,าสอาจารย์ โอ้เก่งวิชาองค์นั่นเลยบอกกับลูกศิษย์ลูกหาบนว่าพวกเจ้าจงพากันตีกองเด้อจงพากันตีกองเยู่เรื่อยๆมาปัจจุบันนี้พระสงฆ์ข้าเจ้าเลยตีกองอา,อาจารย์องค์นั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายักษ์เป็นซื่อของกิเลสความโลภความโกรธความหลงหอกเป็นซื่อของสติปัญญานส่วนเสียงกองนั่นเป็นซื่อของธรรมะเอินว่ากองแห่งธรรม ผู้ตีคือพระสงฆ์องค์เจ้าพาระสงฆ์องค์เจ้าจึงต้องตีกล่องแหง่งธรรมคือเทศให้เขาฟังเรื่อยๆเพื่อยังหลักให้สติปัญญาคือหอ,อกนี่มันแทงกิเลสแทงกิเลสบพให้กิเลสได้โอกาสออกมาเฮ็ดห้เฮ้านี่ต้องประสบทุกเพื่อนละเว้าอย่างนี้สลา,าดนาะประตูนี่เนะาะสลาดสอนหลานอาศัยเสียงกล่องสอนหลานแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าอุบาสกอุบาสิกาผู้ใด บอเข้าไปหาพระสงฆ์ข้าขขเจ้าคาดการเยี่ยมเยียนละเลยการฟังธรรมก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ยักคือกิเลสมันออกอาละวัดเยเพื่อเลยบอกว่าต้องเสื่อมอันนี้เป็นข้อที่2ข้อที่สพระพุทธเจ้าบอกว่าบอศึกษาในอธิศินอุบาสกอุบาสิกาบอพยายามรักษาสิลอันจะเป็นปัจจัยแกสามาธิแก่ปัญญาบบรักษาศิลก็เสื่อมคือกัน เสื่อมจากกุศลกันและในเสื่อมมือต้นคนบ่มีีลหมูอยากเข้าใกล้สมมุติว่าอาเพอออกผงเป็นคนขีดตัวมูอยากจะมาธุรกิจการงานนะบ่บ่อยากเห็ดเนาะนี่แต่ตัวมูได้ซอดได้กล่องมูสิ่งน่ะเขาก็บ่อยากเห็ธุรกิจน้าแม่บ่ละเสื่อมบ่ละบ่หน้แม่แต่แบบนี้กันยังเสื่อมเล้วบ่จาเป็นต้องบ่ถึงเรื่องอื่นตึ้ฮะพระองค์เลยบอกว่าข้อที่สาม้อยบ่ศึกษาในศีนคือบ่ปฏิบัติศีล บ่เอาสินมาปฏิบัติจะเสือ่อมข้อที่4ีอุบาสกบอกระทําความเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นให้เกิดขึ้นในพระเถรรพระผู้ใหม่และพระปานกลางนี่เป็นเหตุแห่งความเสื่อมข้อที่4ีบอ่อเหตุสัตธาให้เกิดขึ้นในพระเทระในพระมัชฌิมในพระนวกะคือบอ่เหตุความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในพระสงฆ์นั่นแหละจะเป็นเหตุให้เสือ่อมเมื่อบรเลมใส กบกเข่าใกล้เร้ยนตัว so, ผู so, ้เหมาะสมเนาะข่อยบ่เริ so, ่มใส่เจ้าใครที่ไปใกล้เจ้าพี่เนี้ยไปหาเจ้าได๋เจ้ากัด่าข่อยนี่เจ้ากัดให้่อยข่อยกบบ่เริ่มใส่เลยเมื่อบ่เริ่มใส่ก็กบ่เข้าใกล้เนาะเมื่อบ่เข้าใกล้กะบ่ได้ฟังธรรมนั้นไม่เหอาะสมเมื่อบ่ได้ฟังธรรมก็เฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์บ่ได้นี่โทษของการบ่เริ่มใส่เพราะฉะนั้นผู้ใดบ่เฮ็ดให้เริ่มใส่คือบ่เฮ็ดความเริ่มใส่ยิ่งให้เกิดขึ้นในพระสงฆ์จะเสื่อมอันนี้เป็นข้อที่4 ข้อที่ห้าเพิ่นบอกว่าอุบาสกเข้าไปตั้งจิตต่ำนี้แล้วฟังธรรมบ่ไเ้จะตั้งใจฟังด้วยความเคารพเลยไปตั้งแง่ไปแล้วโองนี่ว้าวโบฉีไปนี่ว้าบ่บดีไวนั้นบบคักแบบนี้บบคักแบบนั้นเอากําแพงไปต้านไปแล้วมันก็เลยบ่เข้าใจในความธรรมที่พระสงฆ์ขาเจ้าจะแสดงให้ฟังนะต้านไว้เลยใจมันต้านโอ้ยบย่หน้าฟังแล้วจักว้าอียั้ ยังซี่เป็นต้นนี่นะอ,องนั่นบอดีไปนี่บอดีไปนั่นเมื่อกำแพงกั้นไปแล้วมันก็บ,บ่สามารถฟังธรรมได้บบเข้าใจธรรมะได้กุศลมันบ่เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าได้บอกว่านี่เด้อเป็นธรรมข้อที่หา้าอันจะเป็นเหตุให้เสื่อมให้อุบาสกเสื่อมรวมทั้งอุบาสิกาข้อที่หกเิ่นบอกว่าอุบาสกแสวงหาเขตบุญอันมีในภายโนอก ไปซอกเฮ็ดบุญอันนี้มีในภายนอกคุณไปหาบูชาบวงสรวงบอกไปหาเสียเขาะสะเดาะน้านําพวกพามพวกพีเข้าเจ้าสงเขานั้นแบบนี้เสื่อมแท้เพิ่นน่ะพระเจ้าบอกอันนี้เว้าตามพระเจ้าเนาะพระเจ้าเพื่อนมีปัญญาเด้เพิ่นมีหูตาที่เห็นแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนเว้าจได๋เป็นจริงแน่นอนขั้นเฮาเฮ็ดแบบนี้จะเสื่อมพระเจ้าบอกมาเสียแบงหาเฮ็ดบุญในภายนอก ไปให้ทานน้งแต่นักบวชในภายนอกศาสนาหรือคนในภายนอกศาสะนาเนั้นเสื่อมข้อสุดท้ายพระองค์บอกว่าให้ทานหรือบำรุงคนในภายนอกนั้นก่อนบำรุงพระสงฆ์ภายหลัง,ง,ลงนี่เป็นเหตุให้อุบาสกอุบาสิกาเสื่อมเฮาเบิ่งไปหลายๆบนน่นเนาะเชิญพามากินข้าย,ายก่อนแลวจงให้พระสงฆ์องค์เจ้าไปที่หลัง อาซีขึ้นบ้านใหม่บ่อซีขึ้นท้องงานไม่อียังเป็นต้นแหละเท่ากับมักใจเพชรแบบนี้เนาะเอาให้พวกพามพวกยังมาบูชามาบวงสรงมาบาเฮ็ดนี่บาเฮ็ดนั่นก่อนพวกคอต่อแขนเมาอัเนาะเอาเอาก่อนแลจังคอยให้ทานที่หลังเสริมนี่เพิ่นเพาะฉนนั้นนี่เฮาครที่นีมมต์พระสง์องค์กเจ้ามาก่อนพวกเห็ดแบบนี้นะให้ได้บุญกุศลก่อนแล้วจังคอยถ้าหากเขายังมีความเสื่อมไปนั่นอยก็ค่อยให้ที่หลังแต่ว่าเฮาบ่ม่นจังซะ คันพูดใจเหตุไปนี้ประสบความเสื่อมพระองค์เลยบอกว่านี่แหละเป็นเหตุแห่งควมเสื่อมที่จะเกิดขึ้นแกอุบาสกถ้าหาประกอบด้วยธรรมเประการนี้บอกให้จือได้บ่าขาดการเยี่ยมเยียนทิขุ 2. ละเลยการฟังธรรม 3. าบอศึกษาในอธิศินสิกขาคือบอเอาศินมาประพฤติธปฏิบัติ สีบอเหตุความเลื่อมใสให้ยิ่งขึ้นไปในพระเถระพระนวกะและพระมชิมะในพระสงฆ์นั่นแหละเนาะ5ตั้งจิตตามนิติเตียนแล้วฟังธรรมฟังยุเขาไปฟังพอคือหละใจมันต้านไปแล้วมันก็บ่ไในประโยชน์เนาะหแสวงหาเขตบุญอันมีในภายนอกเจบำรลุงเขตบุญอันมีในภายนอกนั่นก่อนแล้วจึงบำรุงพระสงฆ์ทีหลัง นี่เป็นเหตุแห่งความเสื่อม